การทดลองเรื่อง ฉันไปไกลกว่า อุปกรณ์ กระป๋องใบเล็กทรงสูง และกระป๋องใบใหญ่ทรงเตี้ย น้ำ เทปใส ตะปูหนึ่งตัว ค้อน วิธีการทดลอง เจาะรูหนึ่งรูบนกระป๋องทั้งสองใบ ให้ห่างจากก้นกระป๋องประมาณ 4 เซนติเมตรเหมือนกัน และมีขนาดของรูเท่ากัน ต่อมาใช้เทปใสปิดรูทั้งสองกระป๋อง แล้วนำไปวางบนขอบอ่างน้ำ ผลการทดลอง น้ำที่พุ่งออกจากกระป๋องใบสูง พุ่งไปได้ไกลกว่าน้ำที่ออกจากกระป๋องใบเตี้ย เพราะน้ำไหลได้เร็วหรือช้า จะขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำจากผิวน้ำ น้ำในกระป๋องใบสูงอยู่ลึกกว่าน้ำในกระป๋องใบเตี้ย แท็งก์น้ำใบเตี้ยอาจจุน้ำได้มากกว่า แต่น้ำที่ไหลออกมามีความเร็วน้อยกว่า และมีความดันน้อยกว่า เนื่องจากน้ำหนักของน้ำที่กดลงต่อหน่วยพื้นที่ของถังใบเตี้ยน้อยกว่าถังใบสูง